ตาย มันแล้ว
ผมช่วยหน่อยพี่พี่ช่วยหน่อย
ตาม
ใหม่ถาม
ไอ้เหี้ยตาย
เมื่อกี้ใครเก็บมา
เปลี่ยนโหมดแล้วเว้ย
กดตั้งนานเลยเข้า
ถามพี่ใหม่ด้วยพี่ใหม่
โอ้โหของของทับกันดิ
พี่ตาย
ใหม่แล้วใหม่เอากระเป๋าเก็บของสิ
ตาย
ขอเป่าคะแนน
เกิดเยอะ
ต่อยเล็กตอนนาทีเหลือง
ของทับกันนี่
ก่อให้ผมหน่อยก่อกับ
โอ้หายหมด
ผมตายผมตายครับผมเก็บมาแล้ว
ไปดู
หาเลยหาเลยหาเลยในบ้าน
เอ อเอาไว้แค่ที่เขา ฮะ
มาเลยในบ้าน
ออย
ไปนะเก็บ
ติ๊กเทปทู
พี่พี่เก็บ
เก็บทูก่อน
พี่เจ้าตัว
ล็อกกี้ล็อกกี้ไทย
ในบ้าน
พี่แบงค์พี่แบงค์เก็บมาใช่ป่ะ
ครับครับ
ไม่ไม่ดีเอ็นดีผมเอาบ้านมาเก็บมาเอากับผมมากับผมเอามาเอามาจากบ้านเอามาจากบ้าน
เปลี่ยนสีกันแตก
ตาย
เยี่ยมเลย เจ็ดไหม
พี่ทิ้งให้หน่อยทิ้งให้หน่อย
นั่นนั่น
มันน่าจะมีคน
บอกเราแล้ว
ตายพี่เราพี่ลบสิ
ของนั้นอยู่ตรงที่เพื่อนเข้า
แล้วทำไมแล้วทำไมเพื่อนต้องผ่านต่อยกูด้วยวะเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่เขาบอก
ไม่พี่มันไม่มี
มันอยู่ในบ้าน
มามามา
มันอยู่ในบ้านไม่กระโดด
อะไรของแต่
ให้เขาทำไป
เฮ้ยบอกบอกบอกอะไรเนี่ยไม่ดิ
ตายตาย
เฮ้ย
เอาอย่าง
ผมตาย เนี่ยผมใจเย็นดิพี่
ผมใจเย็นอยู่พี่ อย่าที่เลียน
ใคร
พี่ พี่ผมพี่พี่ผมพี่พี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งเข้าบ้านผมซับเลย
อีซีมาอีซีมา
หัวก็บอกอยู่
กระเป๋าแม่
โอ้ยแล้ว
โอ้ย
มันตายกระเป๋า
เอาเพื่อนพี่นะ
ไม่เดี๋ยว
บ้าน
มาเถอะแค่เห็นไหม
อะไรไปหยบอะไรมั้ง
เอ้า
เอาตาย ตายเลยนะ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
เฮ้ยมันขึ้นหลังคาแล้วเพื่อนมันขึ้นหลังคาแล้ว
ระวังเว้ยพี่บอลลองพี่
พี่ฟุกลงมา
อยู่ในบ้านสตรีมให้หน่อย
ลงมาพี่ลงมา
แต่เอ็กซ์เห็นแม็กไหมอ่ะ
พี่
ใครมียาบ้าง
พี่ฟุก
โอ้พ่อ
ครับ
เจอในก็ออกมาเลย
แต่แล้วจะมาแต่แล้วโอ้โหลงร้อยยี่สิบห้าพารากอน
โอ้โหแล้วแบบเกิดมาเพื่อนเราสองคนอ่ะ ไอ้อยากจะเล่นมุมกว้างนะ
พารากอนร้องไห้เลย
สวย
เห็นนะ
ขอขอยืมขอยืม repair kit หน่อยนะ ของใคร repair kit ใครยืมก่อนนะ
ออกมาเก็บของ
เข้ามาในห้องครับ
ใครมีตีแม่ง
เอ็กมาเอาเอ็กกับน้ำน้ำใจ
พี่ออพี่ออ
ใครมาไม่รู้ในบ้าน
พี่ฟุกรับตีหน่อย
อะไรนะ
มีใครเก็บเอ้ยเก็บไปไหม
พี่โดนด่าว่า
มาผมเก็บผมเก็บมาเก็บมา
ไม่ไม่โดนไม่โดนอะไร
พี่แบงค์ยัง
เต็ม
เก็บของใส่เก็บเก็บเก็บ
แม่เดี๋ยวยิงยิงวัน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 
ขอเซ็ตหน่อยพี่
เอ้า
เอากลางขอโทษ
มันมีพี่พี่เก็บไปดิพี่
เฮ้ยชุดเต็มหลังหิน
ไม่ไม่พี่ผมยิงได้
นั่นแหละ
ว่า
อยู่ในบ้านตัวนึงอยู่ในบ้านตัวนึง
เอา
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
พี่ฟุกขอโทษ
ไปฟังฟังฟังโหลโหลเก็บตัวดีนะเว้ยเดี๋ยวเราจะตัวแล้ว
แน็กแน็กแตก
โบสเกิดวิ่งมาเต็มเลยสิบตัวเลย
นะเว้ยเก็บของ
เก็บของบนราคาแป๊บ
เออมันผมไม่
พี่ลอง
ไม่ใช่
ฮัลโหลโดนดูดอ่ะ
เอาพี่เตรียมไม่เอาปืน
นู้นอ่ะเห็นป่ะ
เก็บเชือกเก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
ใครยาม
นัดนัดมามานัดนัด
ไหน
ไอ้ได้ไปเก็บกระเป๋า
นี่นี่นี่
ห่วงหัวใจมานะ
เก็บคนเดียวเลยพี่พี่เก็บไปเลย
เก็บไม่ได้พี่เก็บไม่ได้
ไปแล้วเพื่อน
เอ็กอยู่ที่เอ็กนะไม่ที่เอ็ก
พี่ดิระวัง
ไปเก็บของในบ้านให้เพื่อนหน่อยดิในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ยของเพื่อนเยอะเลย
ผมว่าย้ายโซน
เก็บไปเลยเก็บไปเลยของเพื่อนเก็บไปเลย
พี่พี่หัวเนี่ยแหละพี่หัวเนี่ยมาแล้ว
พี่บอสพี่บินจุดสามแปด
เก็บไปหน่อยเดียว
เอ็กเอ็กเซิร์ฟอะไร
กระเป๋า
พี่บอสไม่จุดสามแปด
เราต้องอยู่ไหน
ฮะ
กระเป๋า
มีแต่กระเป๋ามีแต่กระเป๋าด้านหลังด้านหลัง
เพื่อนเพื่อนเก็บไป
พี่อ่ะ
ไปดูใครเก็บไปอ่ะ
เกาะอยู่กับเพื่อนเกาะอยู่กับเพื่อน เกาะหัวใจอยู่กับเพื่อน
ไม่มีเลยพี่ไม่มียาเลย
มีอะไรเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอ้ย
พี่ถ่ายคลิปไปอยู่มีคนเก็บไปอยู่
ไม่จะจูบมันอยู่แล้วเมื่อกี้ เฮ้ยใครมีจุดสามแปด
พี่ยังคิดดูให้
เล่นฝั่งทางตันกันเหรอ
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนเกาะเกาะหัวใจอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
ฮัลโหลไอ้บ้านไอ้บ้าน
ไม่ใช่พี่
เข้าไปเยอะนะ
ถอนมา
ไอ้เขียวไอ้เขียวก็อยู่กับเพื่อนไอ้เก็บไป
เอา
ตกหน้าบ้านนะ
เอวคนนี้
เล่นเล่นฝั่งไหน
บอก
เก็บมาค่อยเคลียร์กันไม่ได้เลย
ไม่ไง ที่โบ๊ทบอก
โอ้ยในบ้าน
ผมไม่มีปืน
จุดสามแปด
ครับ
มีใครจุดสามแปดเยอะป่ะ
ไม่ไม่ไม่คือสามแปด
สามแปด
ฮะ
อยู่ในบ้านไง
นี่ไงเรา
โอ้ยตายเอาเพื่อนยิง
มันยิงมันยิง
อ๋อตกใจไอ้เดี๋ยวนะเอาแม็กซ์ข้างในลง
เออพี่เก็บสไลด์ให้ขึ้นมือให้
ไม่ไม่ไม่มีแม็กหรอกพี่
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
เก็บไว้แล้วนะ
ให้
โอเค
บ้านสิบสามนัดสิบสามแมตช์
เฮ้ย นั่นแหละ
ตายตายมันตายแล้วมันตายแล้วมาเก็บของเลยเก็บของเลย
โอ้หลังเพื่อนมาเพื่อน
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
เก็บของเลยไปเลย
ไม่มึงก็เก็บของนะเพื่อน
ยื้อแล้วตอนนี้
สิบสามแม็กพี่เก็บไม้นะ
ตอนนี้มันจะเกิดเข้าไปในบ้านเลยเพื่อนตอนนี้เราไม่เราไม่ถอยอ่ะ
แล้วเราก็ได้ของคืน
แล้วของใครวะเนี่ย
ของเพื่อนของเพื่อน
เอา
อ่าฮะ
กูกำลังยิง
โอ้โหมาอย่างมาอย่าง
ผมไม่
อ้าว
โอ้โห ฟังนะเพื่อนเอ๊ะอ่า มึงเอาของเจดิสไปตายเซิร์ฟแฟนซีอ่ะ โอเคป่ะดิสไปตายเซิร์ฟแฟนซีแล้วจัดอะไรมา
สิบสาม ไปนึงไปนึงพี่
ข้างหน้ามีคนนะ
สิบสาม
ไม่มีคนไหน
สิบสามแม็กเพื่อนเก็บไปยัง
กลัว
เก็บไม่ได้ครับมีเพื่อนเก็บไปแล้วล่ะ
กระดาษไหนขายจอนจอน การไข่กระบอก
ถอนมาเพื่อน
โอ้พี่ออยพี่ออยเข้าไปในบ้านเลย
บ้านไหน
นั่นแหละบ้านพี่แหละบ้านพี่ที่พี่อยู่เมื่อกี้
X X L L S X ไหนใช่ไหม ยิงได้ยิงได้
มีพี่ออย
ไม่
เพื่อนใครใครใคร
เก็บมาเรียน
เลยใครถอยถอยไปเลยเดี๋ยวมันมันโอ้
โอ้ย
มันเอาโปรเทควิ่งเก็บของต้องวิ่งไปเก็บตู้
ข้างในเอาตู้นะ
ไหนไหน
ของใครเต็มของใครเต็มวิ่งมาเก็บก่อนเลยก็ได้วิ่งวิ่งมาหาเพื่อนก่อนของของใครเยอะวิ่งมาก่อน
เราลงที่เดิมแล้วลงตรงบ้านอ่ะตรงโบ๊ทอยู่อ่ะ
อะไรนะ
ตรงบ้านตรงบ้านอะไรวะบ้านแทงอะไรเนี่ย
อ๋อเนี่ยที่พี่โบ๊ทอยู่เหรอ
ก่อนจะไปตายตรงกลางเลยวะน่ะ
ในบ้านที่เราซันโต๊ด
เมื่อกี้แล้วมันเขาแบบจะจูบเพื่อนอะไรเงี้ย จริงนะ
อาจจะไม่
มาเราไปในล้วนดีกว่า
ไหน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 
นี่ไงนี่นะพี่มาอยู่นะ
เฮ้ย นี่ไปตายซื้อแฟนซีนะแล้วมารวมกันซื้อนี่นะคือว่าวิ่งไปตรงไหน
เอามันขึ้น
มานี่มานี่
วิ่งไปตรงนี้นะไอ้ กินบูดอ่ะไอ้กินบูดอ่ะ คือว่าเมืองอ่ะเมืองอ่ะ
งั้นงั้นไปเอาเซิร์ฟหน้านะ
ไหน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 พี่อ่ะ
เอาไว้นี่เลยนี่เลยนี่เลย
ไม่ไม่พี่หลุดพี่หลุด
อ๋อโอเคโอเค
เอาเซิร์ฟหน้า
เราไปตายเซิร์ฟนั้นเลยไปตายเซิร์ฟแฟนซีนะเพื่อน แล้วก็เก็บของก็มาเดินใหม่
โอเคพี่โอเค